นอกจากนี้ Voice TV ยังไปรวบรวม 10 คดีที่นอกจากคดีนั้นแล้วนะฮะยังมีอีกเป็นพรัวเลยนะฮะคุณปลื้ม
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมนะฮะที่คุณสนธิยังติดคดีอยู่
เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูกันนะครับว่ามีคดีอะไรบ้างนะครับสรุปขึ้นมาเป็นแต่ละข้อซึ่งอันนี้คือคัดกรองมาแล้วนะฮะเพราะว่า
แล้วครับ ครับ
ค่ะ
มีอีกเยอะนะฮะ
เออ
มีอีกเยอะประมาณ10 เท่ากว่านี้นะฮะอันนี้ลองดูมีคดีอะไรบ้างนะครับ
ฮะ ครับคดีหมิ่นประมาท คุณทักษิณนะฮะปมปราศัยที่สหรัฐปี
อืม
50 กล่าวหาจับจ้วงสถาบันนะครับก็มีความคืบหน้าล่าสุดของคดี ศาล
ศาลฎีกายกฟ้องไปแล้ว
ยกฟ้องนะครับไปเมื่อวันที่
ศาลยกฟ้อง
25 สิงหาคม
แต่ ศาลยกฟ้องเพราะว่าเป็นการเอาเทปของคุณสนธิมาเผยแพร่แต่ว่าคนที่เอาเทปมาเผยแพร่เนี่ยอันนั้นผิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนื้อหาจริงแล้วผิดนะฮะคดีคุณสนธิปราศัยพาดพิงคุณทักษิณปี
ครับ
51 ความคืบหน้าล่าสุด 2 มิถุนายนศาลอุทธรณ์ยกฟ้องคดีดูต่อไปนะฮะ
ก็เป็น
คดีคือมันเยอะมากจนถ้าพูดถึงสิ่งที่คุณสนธิเคย
คดี ส่วนใหญ่เป็นหมิ่นประมาทนะ
วิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณไว้เนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
มันเยอะที่สุดตั้งแต่ประเทศนี้เคยมีมานะฮะ
ครับแต่ส่วนใหญ่โดนยกฟ้องนะ
ค่ะ
ข่าวความคืบหน้าล่าสุด 21 ตุลาคม 2558 คดีศาลฎีกายกฟ้องสนธิปราศัย 49 หมิ่นตระกูลดามาพงศ์นะฮะคืบหน้าล่าสุดศาลพิพากษาจำคุก 6 เดือนรอลงอาญาพร้อมปรับนะฮะ 50,000 คดีสนธิหมิ่นประมาทนพดลปัทมะ ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 3 เดือน
ค่ะ
คดีสนธิหมิ่นประมาทภูมิธรรมเวชยชัยศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 6 เดือน คดีสนธิหมิ่นหม่อมอุ๋ยศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 1 ปีรอลงอาญา
ค่ะ
2 ปี คดีสนธิปราศัย
มีถ้อยคำซ้ำกับคำพูดของดาตอร์ปิโด
ที่ดาวตอร์ปิโดที่เพิ่ง
ที่เพิ่งได้รับอิสรภาพออกมา
112ศาลอุทธรณ์จำคุก
ค่ะ
2 ปี
ค่ะและคดีดังค่ะคดีนี้
คดียึดสนามบินพันธมิตรศาลแพ่งเนี่ยสั่งให้
ค่ะ
ชดใช้ท522 ล้านบาท คดีก่อการร้ายกลุ่มพันธมิตรนะฮะอันนี้ศาลนัดสืบ
ค่ะ
พยานโจทก์ครั้งแรกอัยการสั่งฟ้อง ตั้งแต่ปี
อืม
59คือ คุณสศิพงศ์คุณพัชยาฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณสนธิมีโจทย์ทั่วบ้านทั่วเมือง
เออ
คือถ้าจะบอกว่า ด่ามาหมดทุกคนแล้วก็คงจะใช่อะแต่ว่าอิชชูคือว่า
คือแค่ อืม
ผมต้องบอกนึงว่าต่อให้คุณไม่ชอบคุณสนธิเนี่ย
เออ
ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า คนคนนี้คือแบบ ไม่กลัวใคร
เออ
อืม
แล้วก็ด่ามาหมดตั้งแต่พลตำรวจเอกสรร
เออ
หม่อมเตาหม่อมอุ๋ย อดีตนายกทักษิณ ด่ามาหมดทุกคน
ครับ
ดังนั้นอารมณ์ที่คุณสนธิให้ มันเป็นอรรถรส
อืมอืม
ทางการเมืองที่มีความตื่นเต้นอย่างมาก
อืม ครับ
สำหรับคนที่ดูการเมืองเป็นโซปออเปร่า
เออ
แต่สำหรับคนที่เป็นบุคคลสาธารณะที่เคยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในประเทศที่นี้มาเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยชอบคุณสนธิ
ครับ
เพราะว่าจะเคยคุณสนธิด่าหมดนะครับอันนี้มันเป็นประเด็นที่มันเป็นปมในใจทุกคนเหมือนกัน
เออ ครับ
แต่ว่ามีอีกปมหนึ่งที่หลายๆคนถ้าพูดถึงก็คงจะนึกได้คุณสนธิเคยถูกลอบสังหารนะคะ
เออ
คุณสนธิเคยถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2552 เป็นช่วงเวลาเช้ามืดค่ะคุณสนธิกำลังเดินทางโดยรถส่วนตัว ไปที่สถานีโทรทัศน์ ASTV จัดรายการในตอนเช้าเหมือนปกติ แต่ว่ามีกลุ่มคนบอกว่าไม่ทราบจำนวนนะคะขับรถยี่ห้อ Isuzu D-Max 2 ประตูสีบรอนซ์ทองตามประกบ แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงล้อรถของคุณสนธิทำให้ยางล้อแตก แล้วก็ใช้อาวุธปืน AK47 HK33 M16 และเครื่องยิงลูกระเบิด M79 รัวยิงกระหน่ำเข้าไปในรถของคุณสนธิแล้วก็ขับรถหนีไป โดยใช้ถนนเทเวศ เจ้าหน้าที่เข้าไปนับปลอกกระสุนปืน รู้ไหมคะว่าเท่าไหร่ ถ้าจำกันได้จริง
โอ้โหรถพูนน่ะ
84 นัดค่ะ
คือ
คือตอนนั้นคือ
84 นัด
สังคมก็ตกใจบอกว่ารอดมาได้ยังไง
รอดมาได้ยังไง แล้วก็ไม่ธรรมดา
เออ
แล้วก็ผมมีภาพที่ผมดึงมาจาก Facebook Page ของคุณปุ้ยฟ้ารุ่ง คุณฟ้ารุ่งเนี่ยตอนนี้เป็นผู้สื่อข่าวที่ Voice TV แล้วผมบอกเลยว่า
ครับ
ไม่มีผู้สื่อข่าวคนไหนเนี่ยโพสต์อะไรได้โดน
ค่ะ
ทางสถานการณ์เท่ากับคุณฟ้ารุ่ง พูดถึงการลอบสังหารคุณสนธิ นี่คือภาพที่คุณฟ้ารุ่งมีเดี๋ยวผมขอให้ซูมเข้ามานิดนึงนะฮะ
เป็นภาพเสื้อผ้าของคุณสนธิในวันที่ถูกยิง
ถูกต้อง
อ้าว ไม่เห็นนะคะ
เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาใหม่นี่มาละมาละมาละนั่นละนั่นละ
นี่ค่ะ ตั้งแต่เสื้อ
นี่คือ
กางเกงแล้วก็ถุงเท้านะคะ
แล้ววันนั้นเนี่ยที่คุณสนธิโดนยิงเนี่ยนี่คือชุดนะฮะ
อันนี้ที่บ้านพระอาทิตย์ค่ะ
ที่บ้านพระอาทิตย์ก็เก็บไว้
ค่ะ
แล้วคุณสนธิเดินไปโรงพยาบาลเอง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคือ นี่คือ legend
เออ
ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเขาแล้วก็เวลาเราเขียนถึงประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเมื่อทั้งหมดนี้จบลงนะซึ่งวันนี้มันยังไม่จบ
ค่ะ
ไม่รู้กี่สิบปีมันจะจบแล้วเมื่อทั้งหมดนี้จบลงเนี่ย ไม่รู้สิพอผมอายุ50 60มันจะต้องมีหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุคนี้
ครับ
แล้วก็ในขณะที่คนจะพูดถึงคุณทักษิณบิ๊กตู่บิ๊กบัง ทุกคนเนี่ยคุณสนธิจะเป็นหนึ่งใน character หลัก
อา
ของฉากทางการเมือง
ครับ
ของยุคที่เราเติบโตขึ้นมา
คือถูกบรรจุไว้ในกงล้อประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่